ทีนี้ไปเลยอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ที่ว่าได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ ก็คือร้านข้าวแกงหาดใหญ่นะเขายืนยันนะคะ ว่าจะขายข้าวแกงเนี่ยทุกเมนูยี่สิบบาทนะคะ ส่วนกระแสช่วงของคืนค่ะหวังให้ทุกคนเนี่ยอิ่มท้องค่ะ ท่ามกลางวิกฤตราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่พุ่งสูงขึ้นนะคะ แต่ว่าร้านข้าวแกงหาดใหญ่ย่านไส้กลางบริเวณปากซอยโชคสมานห้าอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ที่เปิดขายมานานว่าสิบปี ก็ยังคงยืนยันค่ะว่าจะขายแกงถุงเนี่ยทุกเมนูในราคายี่สิบบาทเท่านั้นบีโออืมถูกนะซึ่งเป็นราคาเดิมและก็ราคาเดียวเทนับตั้งแต่เปิดร้านขายข้าวแกงมาจนถึงปัจจุบันเลยนะคะนางเศร้าทิพย์อุบลนวลเซนเจ้าของร้านข้าวแกงยี่สิบบาทเนี่ยก็ได้บอกนะว่าร้านข้าวแกงเนี่ยเปิดขายมานานว่าสิบปีแล้วแต่ละวันค่ะก็จะทำแกงพื้นบ้านปักใต้เนี่ยไม่ต่ำว่าสิบชนิดเลยนะคะแล้วก็ไม่มีลูกจ้างแล้วนะซึ่งแต่ละวันค่ะก็ต้องตื่นมาทำกับข้าวตั้งแต่ตีหนึ่งนะแล้วก็เปิดขายเทนาร้านในตั้งแต่ตีห้าถึงเที่ยงถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยราคาของเนี่ยในท้องตลาดในหลายชนิดทั้งไข่ไก่โบเนื้อสัตว์ใช่ไหมแล้วก็ผักต่างๆเนี่ยจะปรับขึ้นราคาแต่ว่าทางร้านค่ะก็ยังคงยืนยันว่าจะขายราคาเดิมคุณภาพรสชาติก็คงเดิมและก็ไม่ลดปริมาณแต่ว่าพันผือเลยค่ะ
มัน มันค่ะเนี่ยแต่ละทุ่งเนี่ยแน่นๆจุกๆกันไปเลยนะคะขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าแม้ว่าจะต้องแบกรับต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นได้กำไรลดลงแต่ก็ฝืนใจขึ้นราคาไม่ไหวจริงๆเพราะว่า
อืม
เข้าใจสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้กินอาหารอย่างอิ่มท้องเพื่อจะได้มีแรงสู้กับวันต่อไปนะคะ
ค่ะ
ขณะนี้ก็ตั้งใจจะขายราคาเดิมยี่สิบบาทต่อไปเรื่อยๆแล้วก็นี่แหละยังมีการแบ่งพื้นที่ที่รถเข็นของตัวเองนะรับไข่เค็มแล้วก็นุ่มจีนค่ะจากชาวบ้านที่อยู่ละแวกใกล้เคียงเนี่ยเอามาวางขายด้วยนะคะโดยไม่บวกราคาเพิ่มเลยเพื่อจะให้ชาวบ้านเนี่ยมียอดขายแล้วก็มีรายได้ด้วยนะคะเพื่อนก็ตามค่ะวอนผู้ประกอบการร้านอาหารไม่ควรจะฉวยโอกาสขึ้นราคานะคะซึ่งถ้าเกิดแบกรับต้นทุนไม่ไหวจริงๆหรือว่ามีค่าใช้จ่ายในร้านมากก็ขึ้นราคาได้แล้วแต่ว่าเล็กน้อยก็พอนะคะ
อืม อ๋อ ค่ะ
เขาอยู่กันได้เราอยู่ได้คือเราถึงเราอยู่ได้ลูกค้าก็อยู่ได้อะค่ะอยู่ได้กันหมดเลยก็อยากให้ช่วยช่วยกันคนไหนที่คิดว่าเออเอ่อเราทำแล้วเราอยู่ได้ก็คือให้ทำอยู่แบบนี้ตลอดแต่ถ้าคนเอ่อราคาของอันไหนที่เราว่าอยู่ไม่ได้ก็ปรับถ้าว่าปรับก็พยายามให้ปรับราคาน้อยๆอะค่ะ อ่าอย่าปรับเยอะอ่าเพราะเดี๋ยวนี้คนก็ลำบากกันเยอะ
อืมอะไรอย่างที่พี่ทิพย์อุบลบอกนะคะก็ปรับได้นั่นแหละก็เข้าใจนั่นแหละว่าต้นทุนมันสูงขึ้นแต่ก็
อืม ใช่
อย่าปรับมากนะคะให้ร้านก็พออยู่ได้ลูกค้าก็พออยู่ได้เพื่อจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในห่วงวิกฤตเศรษฐกิจที่มาจากพิษของโควิด สิบเก้านะคะ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยรู้นะคะพิกัดร้านอาหารที่ว่าถูกราคาสิบบาทยี่สิบบาทหรือว่าสามสิบบาทที่ว่า
อืม
พอจับต้องได้ตอนนี้เนี่ยนะก็สามารถแจ้งมาได้นะคะทาง
อืม
inbox ของแฟนเพจ nbt songkhla เลยนะคะเดี๋ยวเราทีมข่าวของเราเนี่ยจะไป นะไปสรรหาไปเล่ที่ว่าโทกจริงไหมว่าร้อยจริงไหมนะคะแล้วก็เอามาบอกคุณผู้ชมนะให้ได้รู้กันแล้วก็ได้ไปเจอกันในช่วงที่ว่าภาวะเศรษฐกิจพันนี้นะคะ
อืม ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันไปก่อนนะคะ ในภาวะที่ของหลายๆอย่างเนี่ยมันขึ้นราคาทั้งผักทั้งเนื้อสัตว์ทั้งไข่ไก่อะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะพี่โอ
แต่ว่าเรื่องอาหารการกินก็ยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยเหลือกันจะได้อิ่มท้องแล้วก็จะได้มีแรงสู้กับวันต่อไปนั่นเองนะคะ
มันค่ะ มัน